มาอ่านกันนะพวกเรา การอ่านอย่ามองเพียงว่าเป็นแค่เรื่องกระจิตริดอ่านตำรับตำราหนังสือหนังหากระตุ้นในความคิด อ่านทุกวี่ทุกวันสะสมอย่างน้อยก็วันละนิด อ่านแม้สิ่งใกล้ตัวค้นหาความรู้ต่อยอดในชีวิต ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน
อ่านก็ครบแล้วก็อ่านเพื่อคิดทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป
ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน
มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าให้อ่าน
ท้าให้อ่าน วันนี้นะคะเป็นวันที่ 13 กุมภาพันธ์
แล้วไงฮะ
อีกหนึ่งวันก็จะเป็นวันสำคัญวันหนึ่ง
อ๋อตอนนี้
ดอกกุหลาบนี่ขายเพียบเลยพี่กบ
ขายดิบขายดีเขาก็แสดงความรักกันเนาะ
ค่ะและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากเลยคือการแสดงความรักการอ่าน
ยังมีอีกเหรอ โอ้โห ดูหวานน่ะการอ่านดูฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งแล้วถ้าเด็กๆรักการเล่นนะนี่นะมีการสไลเดอร์ตอบคำถามอะไรต่างๆนะทำให้มีการพัฒนาการเกิดขึ้นสมองร่างกายสุดยอดเลย
ดูหวาน ค่ะ ถูกต้องซึ่งวันนี้นะคะน้องๆที่เขาจะมาเล่นเพื่อให้เนี่ย
ครับ
ก็คือน้องๆจากโรงเรียนประเทืองทิพย์วิทยานะคะมาเล่นเพื่อให้กับโรงเรียนวัดสร้างบุญจังหวัดสระบุรีค่ะ
ด้วยหนังสือโจทย์เล่มนี้นะครับ
แทน
กระตุกหนวดเสือ
โรงเรียนประเทืองทิพย์วิทยาสู้
ได้รู้ว่า ลำดับของเสือมันเป็นยังไงอะค่ะ ขนาดใหญ่อย่างเช่นเสือโคร่งค่ะ แล้วก็ขนาดกลาง เช่น เสือดาวค่ะ ขนาดเล็กสุดก็คือเสือไฟค่ะ
ประเทืองทิพย์วิทยา มาเล
เชิญเลยครับ
ย
น้อง
น่ารักทุกคนพร้อมมากๆเลยนะนี่แล้วก็หนังสือโจทย์ของเรานะคะวันนี้คือกระตุกหนวดเสือถามน้องๆเกี่ยวกับเสือบ้างดีกว่า
เขาแบ่งกันเลย นี่ ครับ รู้จักเสืออะไรบ้างเนี่ย
เสือโคร่ง
โอ
เสือโคร่งร้อง
้
เสือดาวร้อง เอ้ยคล้ายกัน
ทำไมมันร้องเหมือนกันล่ะ
เสือดำครับ
เสือดำร้อง
เสือดำ งั่งนี่เหมือนหมา
เสือดำร้องงั่งเหรอ
อีกนิดนึงจะเป็นหมาแล้ว
อ่ะ
เสือไฟค่ะ
เสือไฟร้อง
เสือไฟ
ฟี ฟี
วิ่งเลยเสือไฟโอ้โหหลายเสือมากเลย
สุดยอดมาก
แสดงว่าพร้อมกันจริงๆ
พี่ๆนะคะจะมีตัวเลือกให้หนูๆกันเนี่ย2ข้อด้วยกันแล้วก็สะสมขุมทรัพย์หนังสือนะคะจะเท่ากับจำนวนคนที่ตอบถูกโอเคค่ะน้องๆถ้าพร้อมแล้วเต็มตัว
ครับ มา
เย้
ไปเล่นก็ให้เลยจ้าไป
ไป
มารู้จักกับเสือให้มากขึ้นด้วยหนังสือเล่มนี้ เสือโคร่งนั้นเท้าหน้าจะมีนิ้วเท้าข้างละ 5 นิ้ว เท้าหลังข้างละ 4 นิ้ว และยังสามารถซ่อนเล็บได้ พอจะใช้ก็จะดันเล็บออกมา เสือดำเป็นเสือชนิดเดียวกับเสือดาว แต่จะเป็นสีดำเพราะผิดปกติทางยีน แต่ถ้าเดินผ่านแสงก็จะเห็นเป็นจุดเหมือนเสือดาว เสือปลา มีฉายาว่านักตกปลา เพราะเป็นเสือที่กินปลาเป็นอาหาร โดยใช้หางจุ่มลงน้ำเพื่อล่อเหยื่อ และใช้กรงเล็บตบช้อนปลาขึ้นมาบนบก ยังมีเรื่องของเสือที่น่าสนใจอีกมากมาย ไปอ่านพร้อมๆกันเลยนะครับ
คำถามข้อแรกนะคะ มาจากหนังสือโจทย์กระตุกหนวดเสือค่ะ และตัวเลือกก็คือ ใบหู หนวด คิดค่ะ
เสืออะไรที่รู้จัก
เสือโคร่งค่ะ
เสือโคร่งร้อง
ร้อง
ว้าวว้าวว้าว เสืออะไรอีกครับเสืออะไรอีก
เสือดาว
ลักษณะเสือดาวยังไงครับ
ตัวมันจะมีจุด
เป็นหัด
ไม่ใช่ อันนั้นมันโคลาโล
อ๋อ นึกว่าคนเป็นโรคหัดเป็นจุด
นั่นมัน ใช่ค่ะใช่
แต่นี่คือเสือดาวเสือดาวเป็นจุดอ๋อเป็นจุดมันกินอะไรเป็นอาหาร
เนื้อสดๆที่ได้มาใหม่ๆครับ
ไปซื้อตลาดมา
ไม่ใช่
ล่ามา
ฮะ
ล่ามา
ล่ามาไปล่ามาเหมือนกันอ๋อก็คือไปตะครุบ
ค่ะ
อ๋อ หูของเสือเป็นยังไง
มันจะอันใหญ่ๆ
จานดาวเทียมหรือหูเสือ
หูเสือ
หูเสือมาแล้วมันใช้ทำอะไร
ใช้ฟังเพื่อศัตรูอยู่ตรงไหนแล้วมันก็พรางตัวอยู่พุ่มไม้พอเหยื่อไม่รู้ก็เสือก็จะไปตะครุบกิน
ฟังอะไรครับ อ๋อก็คือใช้ฟังคำถามน่าจะถามว่า
สัตว์ชนิดใดใช้ฟัง เวลาที่เหยื่อมา
นั่นคือ
หู
สัตว์ชนิดใดใช้ฟังหู การที่มีหนวดสมมุติเป็นคนเนี่ยผู้ชายมีหนวดไว้ทำไม
ไว้ให้เสริมหล่อมั้งค่ะ
อ๋อไม่งั้นไม่หล่อนะ
และก็เสือ มีหนวดเพราะว่าเอาไว้วัดอุณหภูมิ
เฮ้ย คนมีไว้เสริมหล่อทำไมเสือไม่มีไว้เสริมหล่อ
เพราะมันแต่งหล่อไม่เป็น
โอ้ยังแต่งไม่เป็นก็เลยไว้ใช้ทำอะไร
ใช้ วัดอุณหภูมิ
วัดอุณหภูมิซะงั้นฮะ
ที่พี่คนนี้เขาบอกว่ามันแต่งหล่อไม่เป็นอีกอย่างมันก็ ไม่ได้หล่ออยู่แล้ว
คือยังไงก็ไม่หล่อมีหนวดเท่าไหร่ก็ไม่หล่อมนุษย์หล่อไหมมีหนวด
หล่อ
อ๋อหล่อ คำถามเนี่ยถามว่า
อวัยวะใดเอาไว้วัดอุณหภูมิ
เทอร์โมมิเตอร์
หนวดเสือ
อ๋อหนวดเสือไว้วัดอุณหภูมิเวลาที่แบบจะได้รู้ว่าไฟร้อนไหมก็เอาหนวดไปอังเลยป่ะ
มันก็ไฟลุกสิคะ
อ๋อไฟลุกหนวดไม่ได้ไม่ได้ <laughs> คุยกันเรื่องเสือแล้วครับทั้งเกี่ยวกับหู แล้วก็ หนวด
โอ้โห คุยกันไปเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เห็นได้ชัดเลยว่าน้องๆ เนี่ยรู้จักเสือหลากหลายชนิดมากเลยค่ะ และคำถามคือ เสือใช้อวัยวะใดในการทรงตัว
คุณผู้ชมทราบหรือไม่ว่าเสือใช้อวัยวะใดช่วยในการทรงตัว
เลือกคำตอบค่ะ
น้องๆเลือกตอบกอไก่และขอไข่จะเป็นเพราะอะไรไปฟังเหตุผลกันนะครับ
น้องๆเลือกว่าใบหูเนี่ยช่วยให้เสือทรงตัวได้เพราะอะไร
เพราะว่าหูมันอาจจะฟังเสียงพื้นได้
แล้วมันเกี่ยวอะไรทรงตัวฟังเสียง
ก็มันจะได้ไม่ล้มครับ
จริงเหรอ
คอยฟังแล้วไม่ล้มคอยฟังไปฟังไปโยกไปไม่มีล้ม นี่ไง
อย่างนี้เวลาเปิดเพลงนี่เดินอย่างนี้เลย
เดินนี้เลยนี่เลยเสือ เสือใช้หนวดทรงตัวได้เกี่ยวกับการทรงตัว
ตอนวาดรูปหนวดเสือพอตอนที่มันขีดตรงหนวดเสือมันไม่หักล้มงอ
อ๋อมันต้องตรง
เพราะว่าตอนวาดแล้วมันจะตรงมันไม่ล้มงอ
ไม่ล้มงอมาอย่างนี้
ก็แปลว่าเสือก็จะไม่ล้มไปด้วยอย่างนี้หรือเปล่า
ค่ะ
ใช้อย่างนี้ไงเวลาคนทรงตัวถือไม้อะพายไม้ยาวๆแล้วมันทรงตัวได้ไม้ยาวๆ
ตรง
หนวดเสือก็ตรงเลยไม่มีล้มงอ โอ้การทรงตัว
น้องๆโรงเรียนนี้มีทฤษฎีที่แบบฟังแล้วเปิดความรู้ใหม่มากเลย และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
ในข้อแรกจะสะสมขุมทรัพย์หนังสือได้กี่เล่ม
ขอไข่ค่ะ น้องๆนะคะข้อนี้ทำได้18เล่มค่ะ
หนวดของเสือใช้ในการทรงตัวเพราะปลายหนวดจะมีตัวรับความรู้สึก ถ้าหากหนวดถูกตัดออกไปจะทำให้เสือทรงตัวได้ไม่ดีเดินเป๋ไปเป๋มา และนอกจากนี้หนวดของเสือยังสามารถกะระยะในเวลากลางคืนและที่แคบๆเพื่อให้รู้ว่าตัวเองสามารถเดินเข้าไปได้หรือไม่เหมือนหนวดของแมวนั่นเองครับ
มาถึงข้อที่2แล้วนะคะข้อนี้เนี่ยเป็นคำถามอ่านรอบตัวค่ะสำหรับข้อนี้นะคะเราจะมีตัวเลือกให้เลือกเนี่ย3ข้อด้วยกันการสะสมขุมทรัพย์หนังสือนะคะน้องๆเนี่ยจะได้ตามจำนวนคนที่ตอบถูกคูณ2เลยโอเคน้องๆถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัว
มาพวกเรา ไปอ่านรอบตัวเลยครับไป
สำหรับคำถามอ่านรอบตัวในวันนี้นะคะพวกเราเนี่ยกำลังจะไปเที่ยวกันค่ะไปกันเลย
ขบวนแถวตรง ตามระเบียบพัก อ้าวแล้วใครให้สะพายเป้เนี่ยฮะ อ้าวแล้วใครให้วาง โอ้ตายแล้ว เราจะขึ้นเขาภูกระดึง เรามาเตรียมความพร้อมกันหน่อย กระโดดตบ5 ครั้ง ปฏิบัติ ต่อไปเราทดสอบความรู้กัน ป้ายที่1
ระวังลื่น
ป้ายที่2
ระวังสัตว์ป่า
ป้ายที่3
ระวังห้องน้ำ
ไม่ใช่ห้องน้ำ ป้ายที่4
ขึ้นเขา ลงเขา ขึ้นเขา ตกเขา
ไม่ใช่ป้ายมันตก ป้ายที่5
ซ้ำกกอก5 กิโลเมตร ซ้ำกกอกมะกอกวะ ไม่ใช่มะกอกไหนแกคืออะไรอ่ะซ้ำกกอกคือ ดู VTR กันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะและตัวเลือกก็คือ สถานีตำรวจ ปั๊มน้ำมัน ที่พัก คิดค่ะ
อ่ะใครเคยไปอีสานบ้าง
หนูอยู่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
เป็นลูกครึ่งที่อุบล
ค่ะ
พูดอีสานได้ไหม
ว่าวได้ค่ะ
ว่าวได้ครับ
ว่าวได้ครับ <laughs> ก็คือพูดได้ จังหวัด
จังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ
จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
นี่ไงจังหวัด
จังหวัดสุรินทร์ครับ
<laughs> เวลาอยู่อีสานบ้านเราสถานีตำรวจไปตอนไหน
สมมติว่าโจรปล้นบ้านเราเราก็ไปสถานีตำรวจค่ะ
เพื่อ
ไปบอกว่าคนนี้นะ คนบ้านนะคนนู้นนะคนบ้านเราหน้าตาอย่างนู้นอย่างนี้
หน้าตาอย่างงู้นอย่างนี้ทำไมฮะ
เขาปล้นค่ะเขาเอาสร้อยแหวนเงินทองเราไป
หน้าตาอย่างงู้นอย่างนี้ครับคุณตำรวจเนี่ย
ถ้ามีคนค้นบ้านเราโทรแจ้งตำรวจ
เราก็โทรแจ้งตำรวจบอกว่า
ฮัลโหลครับมีเหตุร้ายครับ มีคนมาปล้นบ้านผมครับมีคนมาปล้นบ้านผมครับ
อยู่ที่ไหนครับ
กาฬสินธุ์ครับ
โอ้โห
ที่บ้านครับ
ตำรวจกาฬสินธุ์ไปไม่ถูกเลยถามว่าอยู่ที่ไหนอยู่กาฬสินธุ์เนี่ยงงเลยเอ้าซ้ำกกอกเกี่ยวอะไรกับสถานีตำรวจ
ข่อยบ่ฮู้ว่ามันเกี่ยวอีหยังน่ะ
อ้าว
ข่อยก็บ่ฮู้ข่อยก็บ่ฮู้ว่ามันเกี่ยวจังได
อ้าวนั่นน่ะสิยังไงอ่ะ
ไม่ใช่สถานีตำรวจ
อ่ะแล้วเป็นไร
ปั๊มน้ำมันค่ะ
คิดว่าปั๊มน้ำมันอ้าวคำถามน่าจะถามว่าอะไรอ่ะตอบว่าสถานีตำรวจอ่ะ
ถ้าโจรมาปล้นบ้านให้ไปแจ้งสถานีใด
สถานี
ตำรวจ
นั่นน่ะสิไปสถานีรถไฟแจ้งไม่ได้ อ้าวปั๊มน้ำมันนี่เราไปทำไมฮะ
ไปปัสสาวะค่ะไปถ่ายขับเสียไปถ่ายของเสียออกค่ะ
ไม่คิดจะไปเติมน้ำมันเลยนะ
คิดค่ะ
อ๋อคิดเหมือนกันแต่ว่าเข้าห้องน้ำก่อน
บางทีคนมันอั้นไม่ไหว
เลยต้องจอดปั๊มน้ำมันเข้าห้องน้ำกันก่อนคำถามน่าจะถามว่า
ซ้ำกกอกคืออีหยัง
คืออย่างครับ
ปั๊มน้ำมัน
อ๋อที่พักเราจะต้องมีที่พักตอนไหนบ้าง
ตอนเวลาเหนื่อยเราก็จะพักก่อนพอถึงที่พักแล้วก็หายเหนื่อยแล้วค่อยออกเดินทาง
ถ้าหายเหนื่อยตี 2อ่ะ
ใช่เปลืองตังค์ถ้าเราไปพักตอนเที่ยงคืนแล้วออกตอนตี 2มันก็ไม่คุ้มค่าเงินต้องออกตอนเช้า
แต่เราหายเหนื่อยแล้วนะ
หายเหนื่อยก็นอนพักให้หายเยอะก่อน
อ๋อให้คุ้มหน่อย
ถ้าไม่คุ้มเดี๋ยวมันเปลืองตังค์
อ๋ออ่ะคำถามน่าจะถามว่า
ถ้ากกอกแปลว่าอะไร
แปลว่า
ที่พักค่ะ
เอาละครับคุยกันถึง3สถานที่เลยนะครับทั้งสถานีตำรวจ ปั๊มน้ำมันและที่พัก
โอ้โหน้องๆเนี่ยมีการแสดงความคิดเห็นนะคะเป็นภาษาถิ่นกันด้วยซึ่งตรงกับคำถามนะคะเพราะว่าคำถามของเรานะคะก็เกี่ยวข้องกับภาษาถิ่นเช่นกัน และคำถามคือ จากป้ายซำกกอก5 กิโลเมตรคำว่าซำเป็นภาษาถิ่นของจังหวัดเลยใช้เรียกแทนข้อใด
คำว่าซำในภาษาถิ่นจังหวัดเลยใช้เรียกแทนข้อใดคุณผู้ชมทราบหรือไม่
เลือกคำตอบค่ะ
ในข้อนี้ครับน้องๆเลือกตอบขอไข่และคอควายคุณผู้ชมล่ะครับเลือกตอบข้อไหน
น้องๆตอบขอไข่ตอบว่าซำกกอกเนี่ยคือซำใช้แทนคำว่าปั๊มน้ำมัน
ปั๊มน้ำมัน
มันเขียนว่า5 กิโลครับ
5 กิโล
เหมือนเคยเห็นครับ
เห็นที่ไหนฮะ
จังหวัดเลยครับ
เห็นที่จังหวัดเลยก็เหมือนแบบตามป้ายในถนนไงปั๊มน้ำมันก็จะบอกกิโล
เพื่อจะเติมน้ำมันบนเขาก็เลยต้องไปเติมครับเพื่อเวลาลงน้ำมันหมดครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวลำบากเลย
ใช่เผื่อขึ้นเขา
ลงเขาไม่มีที่เติมน้ำมันวุ่นวายเลย นี่ไงอ้าวซ้ำที่พักเพราะอะไรครับ
หนูว่าตอนที่เขาบอกว่าเดี๋ยวเราจะไปเขากันต้องใช้กำลังมากในการปีนเขาก็เลยว่าต้องมีที่พักค่ะ
โอ้
เผื่อไปกลางทางแล้วเหนื่อยก็จะได้พักเลย
ใช่ค่ะ
ปั๊มน้ำมันก็พักได้
แต่มันอาจจะไม่มีที่นอนค่ะ
พักนี่คือนอนเลย
ค่ะมันจะไม่มีที่พักค่ะ
อ๋อแล้วสถานีตำรวจก็พักได้
ถ้าสมมติเราโดนจับแล้วเราอยู่ในห้องคุกเราก็นอนได้แต่ว่าอันนี้เราไม่ได้โดนจับ
อ๋อถ้าไม่โดนจับก็ห้ามไปนอนคุก
ถ้าโดนจับถึงจะนอนได้ถ้าโดนจับถึงจะนอนได้ถ้าโดนจับ
อ๋ออันนี้คือไปแบบไม่โดนจับน่าจะเป็นที่พักมากกว่า
ค่ะ
แต่คำตอบที่ถูกต้องเนี่ยคือ
ในข้อนี้จะสะสมขุมทรัพย์หนังสือเพิ่มได้อีกหรือไม่
ข้อควายค่ะ น้องๆนะคะได้หนังสือไปทั้งหมด 46 เล่มรวมน้ หมดเป็น 64 เล่มค่ะ
คำว่าซำในภาษาถิ่นของจังหวัดเลยใช้เรียกแทนที่พักหรือจุดพักของนักท่องเที่ยวบนอุทยานแห่งชาติภูกระดึงซึ่งจะมีอาหารห้องน้ำและจุดวางของให้บริการอย่างเช่นชื่อซำแฮกซำบอนซำกกไผ่ซำกกกอกเป็นต้นครับ
มาถึงข้อสุดท้ายแล้วค่ะน้องๆข้อนี้นะคะเป็นโจทย์จากอาชีพนั่นเองคำถามจากอาชีพนะตื่นเต้นกันไหมตื่นเต้นกันไหม
ครับ ครับ
สำหรับข้อนี้นะคะเรามีตัวเลือกให้ทั้งหมด4ข้อด้วยกัน การสะสมหนังสือเนี่ยนะก็จะได้ตามจำนวนคนที่ตอบถูกคูณ3โอ้ยเยอะมากเลยนะคะ
ครับ แล้ววันนี้ล่ะครับ
วันนี้คำถามจากอาชีพนะคะจะเป็นอาชีพอะไรเดี๋ยวเราไปดู VTR กัน
มีอาชีพมาให้ดู
ไปดูเลย
อะไรเนี่ย
ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์
ที่แน่ๆเนี่ยเกี่ยวกับลิฟต์แต่จะเป็นอาชีพอะไรเนี่ยสิ
คิดว่าอาชีพอะไรเกี่ยวกับลิฟต์
หนูคิดว่าอาชีพพนักงานแน่เลย
พนักงานอะไรเกี่ยวกับลิฟต์
พนักงานอะไร
พนักงานกดลิฟต์ค่ะ
พนักงานกดลิฟต์
กดลิฟต์ งานคือการกดลิฟต์อย่างเดียว
กดลิฟต์
เวลาคนจะขึ้นก็ให้เขากดให้แล้วเราก็ขึ้น
เนี่ยมีอยู่จริงเคยเจอเหมือนกัน
มี โอเคนะคะน้องๆค่ะเตรียมตัว
เกี่ยวกับลิฟต์ยังไงไปพบกับอาชีพเลยจ้าไป
ลิฟต์โดยสารเป็นสิ่งที่ต้องมีความปลอดภัยเพราะมีผู้คนใช้ลิฟต์ขึ้นและลงจากที่สูงซึ่งบุคคลที่มีประสบการณ์ด้านลิฟต์โดยสารทำงานมานานกว่า 30 ปีพี่ใสอดิศัยแท่งทอง
พี่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านลิฟต์และบันไดเลื่อนทำหน้าที่ในเรื่องของการจัดร่างมาตรฐานลิฟต์และมาตรฐานบันไดเลื่อนเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อผู้ใช้ลิฟต์ทุกคนและเพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อผู้ใช้ลิฟต์ทุกคนน้องๆครับลิฟต์โดยสารทุกเครื่องได้รับการออกแบบให้มีอุปกรณ์ป้องกันความปลอดภัยสำหรับผู้โดยสารต้องบอกว่ามากมายหลากหลายเยอะมากรวมถึงสิ่งสำคัญและมีการวิตกกังวลเป็นอย่างมากก็คือเวลาลิฟต์วิ่งความเร็วเกินพิกัดเนี่ยพอมีอุปกรณ์ควบคุมความเร็วเกินพิกัดเนี่ยลิฟต์ก็จะไม่เคลื่อนที่ลงชั้นล่างสุดเพื่อจะกระทบกับอุปกรณ์รองรับการกระแทก และตัวเลือกของเราก็คือแผ่นยางรองลิฟต์แบบหนา สปริงขนาดใหญ่ เบาะลม ขั้วแม่เหล็กแบบผลักกัน คำถามคือ อาคารสูงประมาณ 5-6 ชั้นภายในช่องปล่องลิฟต์ที่ลิฟต์เคลื่อนที่ขึ้นลงในแนวดิ่งก้นบ่อลิฟต์ของช่องปล่องลิฟต์มีชิ้นส่วนอะไรอยู่ครับ
ลิฟต์โดยสารที่สูงประมาณ 5-6 ชั้นนั้น ชั้นล่างสุดจะมีอุปกรณ์ใดอยู่ คุณผู้ชมทราบหรือไม่
เลือกคำตอบค่ะ
ในข้อนี้ครับน้องๆเลือกตอบกอไก่ขอไข่คอควาย และงองู คุณผู้ชมล่ะครับ เลือกตอบข้อไหน
คิดว่าข้างล่างเนี่ยลิฟต์ลงมาเจอกับแผ่นยางรองขนาดใหญ่เลย
แผ่นยาง
ถ้าลิฟต์ลงมาข้างล่าง ถ้าไม่มีแผ่นรองมันก็ต้องแตกครับ
แล้วสปริงขนาดใหญ่มันก็น่าจะรองได้นะ
เพราะมันเด้งขึ้นครับ
อ๋อเดี๋ยวก็เด้ง
อ๋อเป็นสปริงมันจะเด้งกลับขึ้นไป
บึ้งขึ้นอีกขึ้นบนชั้นบนอีก
สโลก็ไม่ได้ไปอีกไม่ได้กลับบ้าน
ลงมาก็เด้งอีก ไม่จบไม่สิ้นเด็กคิดว่าเดี๋ยวเด้งไปเด้งมา
มันจะขึ้นลงขึ้นลงอยู่นั่นแหละ
ไม่จบไม่สิ้น
<laughs> ไม่ต้องกลับบ้านสักที หนึ่งสาวของเรานะคะตอบว่าสปริงขนาดใหญ่
เพราะหนูว่าชั้น 5 กับชั้น 6 มันอยู่สูงใช่ไหมคะหนูก็เลยว่าสปริงขนาดใหญ่มันจะทำให้เด้งขึ้นไปสูงได้
ค่ะ
ถ้าไม่มีสปริงขนาดใหญ่อาจจะไปไม่ถึงชั้น 5 หรือชั้น 6 ค่ะ
เขาคิดถึงตอนลงและขึ้นด้วย
อ๋อลงคิดว่ารองรับด้วยจะส่งขึ้นก็สปริงขึ้นด้วย
ขึ้นก็ส่งขึ้นได้ด้วย
แต่มันจะขึ้นช้าๆค่ะ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองทั้งรับและส่งขึ้น
คิดไว้สองทางเลย
ทำไมจะต้องรองรับด้วยเบาะลมครับลิฟต์
มันลงมาช้าแล้วมันน่าจะรับได้ไหวฮะ
รับได้ไหว
อ๋อมันรับไหว
ลงมาอ๋อลมรับได้ไหวมาช้า
มันไม่ เหมือนสปริง
ทำไมอ่ะ
มันกดแล้วแป๊บเดียวแล้วมันก็เด้ง
เด้งเลยแต่อันนี้มันจะค่อยๆลงมันยังไม่เด้งขึ้น
กลัวเด้งเหมือนกัน เหมือนเบาะลมนะบึ้มนะสปริงกลัวเด้งเหมือนกันก็เลยไม่เลือกก็เลยเลือกเบาะลมมันนิ่มอ่ะขั้วแม่เหล็กแบบผลักกันมันขั้วเดียวกันเลยผลักกันทำไมใช้แบบผลักกันล่ะ
เพราะว่าหนูเคยเห็นที่ห้างต่างๆ
เห็นห้างต่างๆข้างล่างมีแบบขั้วแม่เหล็กเลย
อ๋อ
ค่ะ
ไปสังเกตตอนไหนเนี่ย
แล้ว หนูรู้ได้ไงว่าเป็นแม่เหล็กอ่ะ
ถามคนที่เป็นเจ้าของ
เจ้าของห้างถามเจ้าของห้างมาแล้ว
เจ้าของ โห สุดยอด
ว่าข้างล่างลิฟต์คือ
แม่เหล็ก
แม่เหล็ก เจ้าของห้างบอกมาแล้ว
มา ดีค่ะคำตอบสำหรับข้อนี้นะคะพี่ส้มเนี่ยไม่สามารถตอบได้จริงๆนะคะเราต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขามาตอบเองค่ะ
และสำหรับอาคารสูงประมาณ 5-6 ชั้น ภายในช่องปล่องลิฟต์ชั้นล่างสุดมีอุปกรณ์ลดแรงกระแทกคือ ข้อขอไข่สปริงขนาดใหญ่ครับ และที่ต้องมีสปริงลดแรงกระแทกภายในช่องปล่องลิฟต์สำหรับลิฟต์ก็เพื่อไม่ให้อุปกรณ์ลิฟต์เนี่ยเสียหายและไม่ต้องการให้ผู้โดยสารภายในช่องปล่องลิฟต์หรืออยู่ในห้องโดยสารเนี่ยได้รับบาดเจ็บครับส่วนแผ่นยางรองลิฟต์เบาะลมและขั้วแม่เหล็กแบบผลักกันไม่ได้อยู่ในส่วนของ ร่างมาตรฐานระบบลิฟต์โดยสารนะครับน้องๆรู้ไหมครับ ทำไมเด็กไม่ควรใช้ลิฟต์เพียงลำพัง เพราะหนูหนูว่าตัวเล็กเวลาลิฟต์เกิดขัดข้องเนี่ยหนูไม่สามารถจะเอื้อมกดปุ่มแจ้งเหตุ หรือกดปุ่มสื่อสาร เพื่อให้บุคคลภายนอก หรือผู้ที่อยู่อาศัยภายในอาคารนั้น หรือช่างผู้เชี่ยวชาญมาช่วยหนูออกจากลิฟต์ได้นะครับ เพราะฉะนั้นน้องๆ หนูๆเวลาใช้ลิฟต์โดยสารต้องมีผู้ปกครองดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ
และสำหรับข้อนี้นะคะน้องๆสะสมหนังสือเพิ่มไปอีก 3 เล่มนะคะ รวมทั้งหมดเนี่ยเป็น 67 เล่มค่ะ
จากคำถามท้ายอ่านท้ายตอบสัปดาห์ที่แล้วที่ถามว่าขนมเค้กสะกดอย่างไรคำตอบก็คือขนมเค้กคำว่าเค้กนั้นต้องใช้ไม้โทนะครับ ไม่ใช่ไม้ตรี ถ้าหากจะเขียนแล้วก็ต้องดูกันดีๆครับ และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีทั้ง 10 คนของเรา ท้าให้อ่านท้าให้ตอบสัปดาห์นี้ ไม้กวาดอุปกรณ์ทำความสะอาดที่ทุกบ้านต้องมี และน้องๆรู้หรือไม่ว่า ไม้กวาดดอกหญ้าที่ใช้อยู่ในบ้านน่ะมีลักษณะนามเรียกว่าอะไร เป็นอัน หรือเป็นด้าม ร่วมสนุกตอบคำถามได้ที่รายการท้าให้อ่าน 145 ถนนวิภาวดีรังสิต เขตหลักสี่กรุงเทพ 10210 หรืออีเมล read@thaipbs.or.th หรือผ่านทาง Facebook ของท้าให้อ่าน มีหนังสือกระตุกหนวดเสือมอบให้ 10 รางวัลสำหรับผู้ที่ตอบคำถามถูก ประกาศรายชื่อผู้โชคดีสัปดาห์หน้าครับ
แล้ววันนี้นะคะน้องๆเนี่ยได้เล่นเพื่อให้ด้วยค่ะจากทั้งหมดนะคะ
ครับ
67 เล่มหาร 2 นะคะ เหลือ 34 น้องๆเตรียมมาอีกคนละ
ครับ
1 เล่มนะคะ เล่นเพื่อให้ไปทั้งหมด 64 เล่มค่ะ
เย้
เก่งมาก
และสำหรับน้องๆที่อยากสื่อสารกับทางรายการท้าให้อ่านเข้าไปที่ Facebook เข้าไปดูแล้วอย่าอยู่เฉยเห็นปุ่มไลค์ก็กดปุ่มไลค์เลยไลค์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 เข้าไปเลย
ไล ถ้าเราอยากจะเป็นคนที่รู้รอบด้าน เราก็ต้องอ่านรอบตัว
อ่านรอบตัวสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้ความรู้อย่างเช่นสามกบกอบเราเข้าใจความหมายตรงภาพอะมันเหมือนที่พักอะชอบเพราะว่าสนุกและก็เวลาลื่นสไลเดอร์ลงมามันตื่นเต้น
รู้สึกว่าเด็กๆได้รับความรู้นะครับแล้วก็ทำให้เขาได้เรียนรู้ประสบการณ์มีประสบการณ์แล้วก็รู้จักกล้าแสดงออกทำให้น้องๆเนี่ยได้รักการอ่านพอน้องๆเขาจะต้องนำหนังสือเนี่ยไปอ่านก่อนพอหลังจากนั้นก็จะต้องมาใช้ความคิดความรู้ที่เขาได้เนี่ยแล้วก็ประสบการณ์หลายๆด้านเนี่ยมาช่วยกันตอบครับ
ท้าให้อ่านชวนบอกต่อ ลายบนตัวเสือใช้ในการพรางตัวเวลาล่าเหยื่อ เพราะว่าสัตว์ส่วนใหญ่นั้นตาบอดสีจะเห็นลายสีเหลืองเป็นสีขาว และจะเห็นลายสีดำเหมือนกับใบไม้ใบหญ้า จึงทำให้เหยื่อมองเห็นเสือไม่ถนัดนั่นเอง
อ่านเพื่อครบและก็อ่านเพื่อคิด ทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน